ครับ สาขาสายเทพสายเซียน มื้อนี้มานำเสนอจานแปดทิศขั้วคี่เนาะ นี่ผมเซตไว้ขั้ว 4-3 เนาะ นี่ใส่ลูกเซตกับขั้วครับผมเนาะ เพราะว่าก็มันจะค่อยเปลี่ยนขั้วให้หมู่เจ้าเบิ่งได้นำเนาะ คันขั้วตายนี่ก็ผมเช็ดไว้เป็น ใส่ไผมันเนาะ ใส่จานนั่นใส่จานนี่เนาะ จานนี้ขึ้นส่ำนี้ จานนั่นขึ้นส่ำนั้น มันก็เลยก็เอามาก็ฝัดให้เบิ่งเป็นอันนั้นบ่ได้เนาะ จาน คันผมเฮ็ดลูกใส่มัน มันก็มีแต่ขั้วคี่ 4-3 ซื่อๆ 5-2 ซื่อๆ 6 เอี่ยวซื่อๆ มันสิเปลี่ยนขั้วบ่ได้ แต่นี่ขั้ว 4-3 แล้ว 5-2 6 เอี่ยว เปลี่ยนขั้วได้เนาะ เลยเอาชุดนี้มาเลือกรีวิวให้เบิ่ง จานแปดทิศนี่ก็คือสามารถลงได้ 3 เม็ดได้เนาะ นี่เอาดอกหนึ่งใส่ให้เป็น 3 เม็ดเลยก็ได้ แต่เสียงดิ้นมันบ่มีเนาะ นี่อยากรู้ว่ามันเปลี่ยนขั้วก็คือนี่ เข้าขั้วเบื้องละสับซ้ายไปขวา มันเป็นคู่สี่บ่เนาะ นี่ก็คือขั้วคี่ ก็คือจุดจุดเดียวก็เป็นได้ แล้วบัดนี้ฝัดแฮงก็ขึ้นพื้นได้เนาะ ฝัดแฮงขึ้นพื้นได้ครับผมเนาะ มือบ่เที่ยงเนาะ ฝัดแฮงขึ้นพื้นก็มาเอาหนึ่งนี่เนาะ ฝัดค่อยปั๊บเข้าขั้วเนาะ ซ้ายไปขวาก็เป็นสามปั๊บเนาะ ฝัดแฮงก็เป็นพื้นปั๊บเนาะ นี่ก็คือออกน้ำหนักพอได้ดีก็คือหม่องกลางจานเนาะ ก็เดินไปบ่ต้องเข้าขั้ว สิเอาขั้ว 4-3 นี่สิเอาสอง เอาห้า เอาหก ขึ้นได้เลยเนาะ สองเนาะ ก็ผมสิมาแนะนำให้เบิ่งว่าขั้วมันใส่เหล็ก 3 เม็ดเนี่ย ก็มันใส่ได้มีขั้วหยังแน่ ขั้ว 3-4-3 ขั้ว 4-3-4 ขั้ว 2-5-2 ขั้ว 5-2-5 ขั้ว 6 เอี่ยว 6 ขั้วเอี่ยว 6 เอี่ยวเนาะ จะมาฝัดให้เบิ่ง อันนี้คือรีวิวดูแล้ว กะเหล็ก 2 เม็ดเนาะ นี่จะเพิ่มเหล็กอีกเม็ดหนึ่งให้มันเป็นขั้วสามเนาะ อันนี้สี่เนาะ อันนี้ก็ให้เป็นสามเนาะ เป็นขั้ว 3-4-3 เนาะ นี่ แล้วก็มาวัดจังได อยากรู้ว่ามันเข้าขั้วไปก็คือตั้งจุดแม่เหล็กเนาะ เห็นแล้ว จุดแม่เหล็กก็รู้แล้วว่ามันเปลี่ยนขั้วแล้ว แล้วฝั่งทางนี้มันก็ต้องเป็นสามบัดนี้เนาะ เข้าขั้วฝั่งทางนี้เนาะ ก็ต้องเป็นตองสามเนาะ อันนี้คือลง 3 เม็ด ก็คันฟันตรวจเช็คมักตองก็คือลง 3 เม็ด <laughs> แต่กับคนแทงเขาก็จับทางได้นั่นเด้เนาะ เพราะว่าก็มันบ่ได้หมุนจานนี่ มันบ่จานตอง จานตองแท้คือบันไดเก้าขั้น มันสิมีเหล็กอยู่เก้าจุด หมุนซ้ายขวาหยังนั่นได้ นั่นก็คือมันยังยากกว่านี้ จุดแม่เหล็กเพิ่นน้อยลงกว่านี้ มันก็เลยฝัดยากเนาะ นอกจากคนที่เคยฝัดเหล็กช่ำชองนานหลายปีแล้ว จะค่อยจะยกให้ลูกลงหม่องเก่าได้เนาะ นี่ก็คือ <coughs> ก็ขั่วตองกับซ้ำคู่ยอดคู่หกได้คือกันเนาะ แต่ก็ผมสิกำนับให้เบิ่งจักสามเปิดเนาะ นี่ก็คือนับหนึ่งได้เลยนี่ เพราะว่ามันเข้าขั่วแล้ว 4 3 4 เนาะ นี่ เอาห้าก็ได้เนาะ ตั้งห้าก็ได้เนาะ ก็มาสี่คือเก่าเนาะ เข้าขั่ว เข้าขั่วแล้วก็ส่องหน้าเอี้ยวมันก็ขึ้นเอี้ยวเนาะ นี่เนาะ ก็คือลง 3 เม็ดเนาะ นับสองก็คือเดินโดยบ่ต้องเข้าขั่ว ก็เข้าครึ่งสี่เหลี่ยมเนาะ นี่ก็คือจานแปดทิศเนาะ <laughs> แล้วก็นับสอง นับสามก็เข้าขั่วแม่นไหมเนาะ นี่เข้าขั่วก็เป็นสามนะ นับสี่ตีพื้นขั่วแม่เนาะ แล้วบัดนี้ก็คือนับตีพื้นขั่วแล้วมันก็เข้าขั่วตองสี่แล้วแม่ก็นับห้า นับห้าก็บัดนี้ก็คือ ก็โดยมันก็ฝัดง่ายแม่ นับห้า เพราะว่ามันเข้าขั่วตองสี่แล้วแม่ตีพื้นแม่ แล้วนับหกก็เดินโดยบ่ต้องเข้าขั่ว คือจั่งนับสองลงหั่นแม่ เดินหน้าเดินหลังได้เลยแม่ แล้วบัดนี้เปลี่ยนขั่ว เปลี่ยนขั่ว ดอกนี้เป็นสี่บัดนี้เนาะ เนาะ ดอกสี่นี่ก็เซตเป็นสามบัดนี้เนาะ นี่ไล่ไปทีละหน้าการเปลี่ยนขั่วเนาะ ดอกสามเซตเป็นสี่ ทีแรกขั่ว 3 4 3 บัดนี้ขั่ว 4 3 4 บัดนี้เนาะ มาเข้าขั่วก็ตั้งไว้หม่องเก่าอีกนี่เนาะ นี่ก็หม่องนี้เป็นสามบัดนี้เนาะ ทางนี้เป็นสี่บัดนี้เนาะ แม่นสับ นี่ทางนี้เป็นสี่เนาะ มันก็เปลี่ยนทางกันส่ำนี้แหมเนาะ แต่นับหนึ่ง นับสอง นับสาม สี่ นับห้าก็ได้หมดสุดตองอีกคือเก่าเนาะ <laughs> นี่เนาะ ก็นับหนึ่งเนาะ ก็เฮาก็วางสี่ก็คือเข้าขั่วเนาะ เข้าขั่วแล้วส่องเอี้ยวเนาะ เห็นเนาะ ก็ส่องเอี้ยวเนาะ ทวดลงมามันมีแม่เหล็กเนาะ นับสองก็เดินโดยบ่ต้องเข้าขั่ว นี่ก็เครื่องสี่เหลี่ยมเนาะ นี่เนาะ ถ้ายก นี่ก็คือก็ต้องยกสูงเนาะ เห็นเนาะ ก็นับสองได้คือเก่าเนาะ <laughs> สองแล้วก็นับสามก็หม่องนี้ก็เข้าขั่วแม่เนี่ยแม่เนาะ เห็นบ่ นับสี่ก็ตีพื้นขั่วแล้วก็นับห้าแม่ แล้วก็นับหกเดินโดยบ่ต้องเข้าขั่วก็ซุกเข้าเครื่องสี่เหลี่ยมอีกคือเก่า นี่ก็คือขั่ว 3 4 3 ขั่ว 4 3 4 แล้วเนาะ นี่ บัดนี้ก็มาเปลี่ยนขั่วบัดนี้เนาะ นี่ ขั่ว 4 3 4 เนาะ ดอกนี้ แล้วขั่ว 4 4 3 ดอกนี้สาม ดอกนี้สี่เนาะ แล้วบัดนี้มาเปลี่ยนขั่ว 5 2 5 เนาะ ดอกห้า ดอกสอง ดอกห้าเนาะ ก็ 3 เม็ดนี่ ตั้งสี่ซองก็ขึ้นตองขั่วทันทีเนาะ นี่ก็ตองสอง นี่หม่องนี้เนาะ เนาะ มาหม่องนี้ก็คือตองห้าเนาะ ซุกลงไปก็ลูกหลังลูกหน้าเนาะ ก็คือเป็นขั่ว 4 3 4 ขั่ว 3 4 3 เนาะ นี่ก็คือฝัดบ่ใส่ฝาผมบ่ถนัดเนาะ ต้องใส่ฝาเนาะ ปั๊บ นี่เนาะ นี่ก็คือเข้าขั่วเนาะ ว่าซั่นตีพื้นหกเป็นเอี้ยวได้เนาะ นี่เข้าขั่ว นี่ล่ะ คันลง 3 เมตรเนาะ แต่บัดนี้จากขั้วห้า ขั้วสอง ขั้วห้า มาเซตเป็นดอกนี่สองเนาะ ดอกนี่ห้าเนาะ ดอกนี่สองเนาะ <laughs> เนาะ ก็มาตั้งสี่ซอง หม่องจุดนี้มันเป็นห้า บัดนี้คันขั้วสองสี่ 252 เนาะ หม่องนี้เป็นห้า หม่องนี้ก็เป็นตองสองเนาะ ตูดลงมาก็นับหนึ่งได้เนาะ ตูดมานี่ก็นับสองเนาะ นี่ก็คือขั้ว 525 กับ 252 ต่อมาขั้วหกเอี่ยวหกเนาะ นี่ เอ้ย ดอกนี้เซตเป็นเอี่ยวเนาะ ก็ดอกนี้เซตเป็นหกเนาะ ดอกนี้ก็เซตเป็นเอี่ยวเนาะ เป็นขั้วเอี่ยวหกเอี่ยวเนาะ นี่แหละก็การก็ฟันเหล็ก แบบว่าขั้วตองเนาะ มันก็เลยแม่นเนาะ คันลูกหนักเนาะ นี่ เห็นว่าเปลี่ยนขั้วแล้วเนาะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นเอี่ยวแน่นอนเนาะ เป็นเอี่ยวเนาะ เห็นว่าก็เอี่ยวแล้วก็ตูดลงไปก็ส่องหยังไว้หลัง มันก็ขึ้นลูกหลังสองเนาะ เนาะ ฟัดบ่ใส่ฝาเนาะ ก็ผมบ่แม่นก็เซียนแบบนั้น ผมต้องค้ำฝาเนาะ ให้ลูกลงเที่ยง มันจะค่อยก็ขึ้นได้ นั่นคือการฝึกมาเนาะ สิมาจับแต่จานโชว์ บ่มีผู้ใดก็ไปฝัด เวลาฝัดเนี่ยก็เปิดฝาฝัด <laughs> ก็เลยฝึกแบบว่าก็คือรีวิวแบบใส่ฝาเนาะ นี่ก็มานี่ก็คือกะติ ก็เดินโดยบ่ต้องเข้าขั้วได้ นับสามเนาะ ขั้วหก ขั้วเอี่ยวหกเอี่ยว นี่เนาะ ก็เข้าเครื่องสี่เหลี่ยมแม่นี่แม่ เขาบ่เข้าเต็มสี่เหลี่ยมแม่เนาะ มีหม่องวัดสายตาได้ดีบ่ขนาดเนาะ เห็นไหม ก็เดินโดยบ่ต้องเข้าขั้วได้ไหม <laughs> นับสี่ก็ตีพื้นเข้ากลางแม่เหล็กนี่แม่เนาะ นี่คือขั้วเอี่ยวหก หกเอี่ยวเนาะ ต่อมาก็ขั้วหกบัดนี้เนาะ หกเอี่ยวหก เนี่ยไล่ไปเนาะ ไล่หน้าเนาะ เพราะว่าก็สิไปเซตข้ามไปเลย มันก็ดีดกลับคืนเนาะ นี่ก็คือเช็ดเปลี่ยนขั้วเนาะ ดึงออกเนาะ ตั้งหม่องนี้ บัดนี้ก็หม่องนี้เป็นหก บัดนี้เนาะ เป็นหก เป็นเอี่ยวเนาะ ทางนี้ก็เป็นหกแม่เนาะ <laughs> เนาะ เดินมาก็คือ ก็ลูกหลังแม่สองเนาะ สอง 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 สองห้าก็ได้ห้าเนาะ นี่ก็คือบ่ใส่ฝาอีกแล้วเนาะ ใส่ฝา นี่เนาะ ถืกน้ำลายบ่ แต่จริงๆ แล้วก็คือก็ฝัดโชว์ซื่อเนาะ ก็ฝัดโชว์ ฝัดนั่นซื่อๆ สับลูกมาไว้ทางนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าก็มันติดน้ำลายเนาะ สอง เดี๋ยว ดอกนี้คือบ่ไป โอ้ย มันมาหกแล้วเนาะ <laughs> เบิ่งก่อน ไป บ่ไป <laughs> มือบ่เที่ยงซื่อๆ มืออ่อนล้าแล้วเนาะ นี่เนาะ ปั๊บ เนาะ ไปเนาะ นี่ล่ะก็ แต่หมู่ผมนิยมใส่กันก็คือ นิยมใส่ขั้วบวกเหล็ก 2 เม็ดก็พอแล้วเนาะ นี่ก็เอาออกเม็ดหนึ่งเนาะ เอาออกเม็ดหนึ่ง ใส่ 2 เม็ดเนาะ ก็ขั้วหกเอี่ยวเนาะ นี่ก็คือ ก็นับ 1 ฮอด 6 ได้ ขั้ว 4 3 นับ 1 ฮอด 6 ได้เนาะ นี่สองเนาะ มา ก็ฝัด 2 เม็ดให้เบิ่ง มันจะก็ไพเราะ เสียงดี เสียงนั่นเนาะ นี่ก็ขั้วหกเอี่ยวเนาะ ข้าวคั่ว